โอเคครับ ก็ขอสวัสดีชาว All Star Game ทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมใน All Star Game อีกแล้ว วันนี้เราอยู่กับไลน์เกมเศรษฐีนั่นเอง ซึ่งวันนี้อีเวนต์ใหม่มา <laughs> อีเวนต์แพ็กการ์ด แม่งล่อตาล่อใจเหลือเกิน ก็คือการ์ดเพชรการ์ดทอง 10,000 สูงสุด 10,000 เพชร และ M ทองสูงสุด 10M วันนี้เรามาเสี่ยงกันดีกว่า 135 เพชรกับกุญแจอีก ก่อนหน้าก่อนหนึ่งผมขออนุญาตส่งใบ cover ให้เพื่อนก่อนนะครับ ซึ่งในการส่งครั้งนี้ก็ cover เขียวก็ใบละ 5 แต้ม เยอะนะ เยอะเยอะ แต่เมื่อก่อนมันใบละ 10 ใช่เปล่า 5 หรือเปล่า 10 นี่เป็นทองเปล่า ผมขอส่งให้เพื่อนทุกคนก่อนนะครับผม สำหรับใครที่มีเพื่อน โอเค ใบ cover ทองก็คือจะได้ค่าคะแนน คะแนนของขวัญ 10 นะครับผม ส่วนสีเขียวได้ 5 ก็ตามนี้เลย ก็ผมขออนุญาตส่งให้แป๊บหนึ่ง แล้วเราค่อยมาเสี่ยงกัน ซึ่งอีเวนต์นี้ผมว่าหลายๆคนก็คงจะรอคอยเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเนาะ ซึ่งตัวผมก็รอคอยเหมือนกันแหละ เพราะมันเป็นอะไรที่ ช่วยเราได้เยอะเลย ซึ่งตอนนี้ผมกำลังขาด M อยู่ด้วย เพชรอะไม่เท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวก็หาได้ละ แต่ M เนี่ยครับ M นี่หาค่อนข้างยากเลย ถ้าไม่มีกิจกรรมหรืออีเวนต์อะไรใหม่ๆเข้ามา โอเค 60 พอละ ซึ่งการเชิญเพื่อนครั้งนี้มันจะได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลองเชิญดูสักคนสองคน โอ้โห 50 เลยครับเพื่อนๆ โอ้โห แจมแมแจม แมว ขอบอกเลยแบบนี้หวานหมูผมแน่นอน หวานหมูผมแน่นอน ผมมี ID ผีราวๆ เท่าไหร่อะ 800 กว่า 70 ถึง 90 ยัง 78 ขออนุญาตแป๊บนึงนะ ให้ถึงสัก 95 เนาะ โอ้โห ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาดึกมากแล้ว 98 แล้ว เอาล่ะ ขออนุญาตสุ่มกันเลย โอเค โอ้ 30 เพชร สุ่มไปเรื่อยๆ ซึ่งผมไม่ค่อยเชื่อหรอกนะ ว่ามันจะได้อะไรหรือเปล่า แต่ส่วนตัวผม เอาไงดี ผมชอบจับไอ้กล่องที่ดีที่สุดแล้วผมชอบจับซ้ำอะครับเพื่อนๆ ผมชอบจับซ้ำเนี่ย นี่คือความคิดส่วนตัวผมนะ สำหรับ ได้ละ 50 เพชร 5,000 เพชรด้วย 50 เพชร กล่องไหนดีสุดผมก็จับกล่องนั้นจับต่อ 10M ซึ่งผมก็คิดว่ามันก็เนี่ย มันก็โอเคเลย เอาละ ตอนนี้คะแนนเราหมดละ เอาละ ขออนุญาตให้มันครบ 5 ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ซึ่ง วันนี้เราจับกันยาวๆเลย โอเค ทุ่มเทไปเลย โอเค ตอนนี้ผมมีอยู่130เพชรนะเพื่อนๆเนาะ อยู่130เพชรนี่ เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวถ้าผมขายเพชรคืนแล้วจะได้เท่าไหร่เราก็มาลุ้นกันเนาะว่าอีเวนต์นี้คุ้มหรือเปล่าเมื่อก่อนผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้แต่ผมว่ามันโคตรคุ้มอะโคตรของโคตรคุ้มเลย
ก็คือ คุณครูบุษราที่เราจะใช้ประจำวันนี้ก็คือเป็นที่มา
ได้10เพชรโอเค
ที่ครอบครัวเขารอดนะคะ
เอามา เอามารับเฉพาะเพชรกันดีกว่าครับ ส่วนการเงินนี่ก็ขายทิ้งไปเลย รู้สึกว่าผมจะได้50เพชรอยู่นะ ไว้ตัวละครก็รับไปเถอะ 100K 5เพชร ช้าจังเลยเนี่ยเวลาผมกดรัวๆแล้วมันจะช้าเพื่อนๆคนไหนเป็นมั่งไหมอะ ผมก็ไม่รู้นะมันเป็นที่ตัวเครื่องหรือเปล่า แต่ผมก็ไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่เลย <laughs> อะไรประมาณนี้ มันเป็นบั๊กหรือเปล่าหรือว่าเป็นอะไร50เพชรโอเค ซึ่งผมก็จะมารีวิวให้ดูก่อนเนาะเดี๋ยว พรุ่งนี้ผมก็จะถ่ายลงอีกแหละ ก็จับกันวันละนิดวันละหน่อยแชร์กันไป ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงมั่ง แต่แพ็กเกจการ์ดพรีเมียมผมซึ่งตอนนี้126เพชร คุ้มแล้วแหละ <laughs> ขายการ์ด ล่าสุด นี่โอเค ตามนี้ก็แล้วกัน โอเค นี่ครับคนขายเยอะแยะเลย เราก็มารับเพชรอะไรพวกนี้ต่อ โอ้โหสำหรับอีเวนต์นี้นะเพื่อนๆผมว่าโคตรของโคตรคุ้มเลยเพื่อนๆคนไหนที่ตัวยังไม่ใช่ถึงคลาส S บวกแล้วก็ไม่ได้จี้ข้างล่างไม่ได้ก้าวไกลถึงขั้นว่า S บวกอะไรประมาณนี้ผมแนะนำเลยนะสมัครตัวใหม่อะไรพวกนี้อ่ะ แล้วก็จับจนกว่าจะได้สักประมาณ 5,000 เพชรหรือ 1,000 เพชรประมาณนี้ครับเพื่อนๆแล้วจากนั้นเพื่อนๆก็ค่อยเล่นตัวนั้นเป็นตัวหลักก็ได้ครับถ้าจับไม่ได้ก็สมัครใหม่สมัครใหม่ไปเรื่อยๆ สมัครใหม่จะได้อีก200เพชรนะครับผม โดยที่ไม่ต้องเชิญเพื่อนนะก็จะจับไปจับอีก 10-20 ครั้งก็ประมาณนี้อย่างน้อยมันก็ต้องได้หน่อยแหละ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็จบการรีวิวแค่นี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆบ๊ายบายครับ